สวัสดีครับมื้อนี้พามารีวิวเสียงตอกครับ เป็นตอกติวครับ เม็ด ตอกติวหัวม่อนตอกติวหัวโค้งลบคมลบม่นนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้มารีวิวอยู่กันนำกันสามคู่นะครับพี่น้อง เป็นตอกติวมาตั้งสามคู่นะครับ ตัวนี้ขึ้นประมาณตัวนี้ขึ้นสองชั้นครับสองชั้นกับสามชั้นนะครับพี่น้อง ตัวนี้ยี่สิบกว่าใบครับยี่สิบสองใบครับตัวนี้ ติวใบอ่อนๆเลยครับ ตัวนี้ไม้ไผ่ปีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ เสียงประมาณนี้ครับเขาๆเลยครับ จัดผลงานมาแล้วสองแต้มนะครับ ตัวนี้ แต่เลียดมาเรียบร้อยครับตัวนี้ จัดผลงานมาสองแต้มนะครับตัวนี้ เสียงตัวนี้ประมาณนี้ครับปีกแม่งอ่อนๆเลยครับ เสียงประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ครับเสียงประมาณนี้ครับยังว่างนะครับ ตัวนี้คิวว่างนะครับ สนใจสามารถทักเข้ามาได้นะครับ หรือคอมเมนต์ใต้แชทเข้ามาได้เลยนะครับพี่น้อง ตัวนี้เปิดราคาอยู่ซีใบแดงนะครับพี่น้อง เปิดราคาซีใบแดงนะครับตอกติวนะครับตัวนี้ เทสมาเรียบร้อยครับผ่านเรียบร้อยนะครับตัวนี้ นี่ครับคู่ต่อไปครับเป็นตอกติวกันครับสองชั้นครับคู่นี้ยังท่านได้เทสนะครับ ตัวนี้เป็นติวหัวเนียบนี่นี่ครับ บ่ค่อยมีความสวยงามปานใดครับตอกสูตรบ่าวแบนครับเน้น เน้นมัน ออกล่าครับเน้นหมานครับบ่เน้นบ่ค่อยได้เน้นสวยงามปานใดนะครับตัวนี้ นี่ครับตอกสูตรบ่าวแบนครับเขียนให้เรียบร้อยครับตัวนี้ รอเทสครับเสียงจะประมาณนี้ครับพี่น้องมันติวหัวม่นลบม่นลบคมครับ เสียงจะประมาณนี้เลยครับพี่น้อง ตัวนี้ใบอาจจะออกใบจะออกแข็งๆแน่นิดหน่อยนะครับพี่น้อง ตัวนี้ใบออกแข็งๆนิดนึงนะพี่น้อง อันนี้รอเทสครับ ช่วงนี้ฝนกำลังเข่าครับพายุเข่าอีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่นะครับเทสให้เรียบร้อยครับ ล่อใส่ทอหดครับตัวนี้ล่อเทสล่อใส่ทอหดนะครับ ตัวนี้สิบห้าใบนะครับ กลางละสิบห้าใบนะพี่น้อง ขึ้นสองชั้น จบไปนะครับคู่นี้ สามารถทักเข้ามาได้ครับหรือว่าสนใจนะครับแอดเข้ามาได้เลยนะครับพี่ตัวนี้เปิดไว้ที่ซี่ใบแดงคือกันครับ นี่ครับมาคู่ที่สามครับคู่สุดท้ายของผมนะครับเป็น ตอกติวเพื่อนครับผมขึ้นเป็นตอกติวหมดเลยนะครับพี่น้องบ่ได้ค่อยขึ้นเป็นตอกนี่นะครับตอกเนี่ยผมบ่มักค่อยมักเสียงมันเท่าใดนะครับเป็นตอกติวหมดเลยครับ ตัวนี้ขึ้นสิบห้าสั้นครับเอาสิบห้าเซนครับพี่น้อง ขอโทษนะครับที่พูดผิด ตัวนี้ขึ้นสิบห้าเซนสิบสี่เซนนี่ครับ สองสั้นด้วยกันครับตัวนี้ เจอมาเรียบร้อยครับแปะเลียดมาให้เรียบร้อยเลยครับพี่น้อง บักจูดไงตัวหนึ่งครับแปะมาครับสั้นมาพ่อหน้าที่ครับ ตัวนี้สิบห้าเซนนะครับ ขนาด สามสิบเซนสามสิบห้าเซนสามสิบหกเซนนะครับ ใบสองมิลกว่าใบสามมิลสามมิลห้านะครับ เสียงคร่าวๆประมาณนี้ครับเสียงที่ใส่งานที่เทสมาเรียบร้อยนะครับจุดนี้นะครับ เสียงประมาณนี้ครับ บ่มีผ่าครับเสียงแบบนี้ เทสผ่านมาเรียบร้อยครับกูนี่ เสียงเนียนๆรัวๆเลยพี่น้องแล้วจัดได้ครับตัวนี้ ราคาสี่ร้อยห้าสิบรวมส่งครับตัวนี้ ตัวนี้รวมส่งสี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่น้อง เสียงใสๆเลยครับพี่น้อง สามารถทักเข้ามาได้นะครับหรือว่าสนใจนะครับสามารถ คอมเมนต์เข้ามาใต้คอมเมนต์ได้นะครับพี่น้อง ตัวนี้สวยๆครับบ่ค่อยงามปานใดครับ แต่ผ่านครับติดเรียบร้อยครับยิ่งได้มาเรียบร้อยครับตัวนี้ ขอบคุณนะครับหรือว่าสนใจนะครับสามารถทักใต้คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่ครับเสียงประมาณนี้เลยครับเสียงปีกแม่งแหลมๆเลยครับสั่น ไม่ค่อยได้เล่นคอเลยครับตัวนี้ กระตุกคอเล่นครับตัวนี้ไม่ได้เกร็งแขนนะครับ อืมแขนยังดูคือเก่าครับ เสียงนี่ออกครับแหลมๆเลยครับเสียงตัวนี้ ทักเข้ามาได้ครับหรือว่าสนใจท่านใดสนใจนะครับทักเข้ามาได้นะครับคิวว่างครับตอนนี้ คิวยังว่างทั้งสามคู่เลยนะครับตอนนี้ผมขึ้นไว้สามคู่นะครับตอนนี้เทสมาสองคู่แล้วครับผ่านเรียบร้อยทั้งสองคู่ครับ ยังคู่นี้ครับท่านได้เทส สนใจเข้ามาครับทักเข้ามาได้เลยนะครับที่คุณพี่ ไว้เจอกันอีพีหน้าครับสวัสดีครับ ทักเข้ามาได้เลยครับท่านใดสนใจนะครับ